อย่าหนาบูดลายวันนี้ น้องยิ้มหรือยัง
บ่มันเป็นสเต็ปจ้ะเป็นสเต็ป
เอาเอากอดกอดไว้กอดไว้
บ๊ายบา ย
ยิ้มให้นี่เอาถ่าบายบายอย่างเดียว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าก่อน จ้าก่อนเร็ว
จ้าสวยยิ้มสวยหน่อย
มาดีจ้าก่อนลูก
ยิ้มสวยหน่อย เอา
เพราะท่านนี่ซืนได้นี่เนาะ
บ่ตอนนั้น
อืม
เอาออกจากว่า
ซึ่งลุกออก
บอก
ยายอาบ
จากที่นอน
น้อง
น้ำบ่
แน่นอนเลย
ยิ้มพี่วิทย์ได้ยิ้มแม่
มีคนเอา
อืม
ยิ้มยิ้มยิ้มอยู่มันลุง
อ่า
ยิ้มมันลุงยิ้มมันลุงก่อน
ทำน่ารักยังไงนะ ทำท่าน่ารักยังไง ทำท่าน่ารัก เอา เป็นไหนได้ยินเสียงป้าป้ามันก็เลี้ยวไป ทำน่ารักยังไงเนาะน้องพลอยทำน่ารักให้ดูหน่อย
ตื่นแต่เช้าจ้ะพี่วิทย์ตื่นตื่นแต่เช้าที่ทุกมื้อเลยบ่
ตีห้าตีสี่
เออ
แล้วก็จะนอน
หนูน้องเพชรหนูน้องพลอย เดินดองดองดงดุงเล่นในสวน ทำไมน่ารักจัง.